ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด ก็ได้ลงพื้นที่ในการที่จะติดตามสถานการณ์น้ำเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ลงพื้นที่ไปยังหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับได้ไปติดตามของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับเพื่อที่จะดูสถานการณ์น้ำนะครับว่าในพื้นที่ที่ท่านลงไปนั้นมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยทางกรมชลประทานนะครับก็ได้กำชับโครงการชลประทานในพื้นที่เสี่ยงเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็เครื่องจักรต่างๆนะครับรวมไปถึงรถรถแบ็คโฮเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่นะครับแล้วก็เครื่องสูบน้ำระบบไฮดรอลิกนะครับรวมไปถึงเตรียมกระสอบทรายถุงบิ๊กแบ็กนะครับเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด โดยหน่วยงานในสังกัดอาทิโครงการชลประทานนราธิวาสโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางนรานะครับและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับล่าสุดนะครับทางด้านของกรมชลประทานอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับว่าได้มีการลงพื้นที่ไปยังพื้นที่นะครับเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็ตรวจสอบความพร้อมรับสถานการณ์ของแต่ละหน่วยนะครับอาทิเช่นในพื้นที่สถานีสูบน้ำคลองระบายน้ำปีเหลงนะครับแล้วก็สายที่สองในพื้นที่ตำบลมะระโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส <coughs> ขออภัยนะครับซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ขนาด สิบสอง นิ้วจำนวน สอง เครื่องนะครับแล้วก็ท่อระบายน้ำปลายคลองลานตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแล้วก็มีการติดตามติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่แล้วก็เครื่องสูบน้ำไฮดรอลิกจำนวน เจ็ด เครื่องด้วยกันนะครับขณะเดียวกันนะครับภาพรวมในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มีรายงานออกมานะครับว่าในพื้นที่จังหวัดยะลานราธิวาสและก็จังหวัดปัตตานีนี่ได้มีการกำหนดจุดเฝ้าระวัง สิบสี่ แห่งด้วยกันการกำหนดแผนการติดตั้งเครื่องจักรและก็เครื่องมือในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยจำนวน ยี่สิบสอง แห่งนะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หน่วยเตรียมความพร้อมอาคารชลประทานพร้อมใช้งานจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แห่งอีกด้วยนะครับทั้งนี้นะครับก็ได้มีการกำหนดจุดบุคคลรับผิดชอบพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทันท่วงทีซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วจำนวน เก้า แห่งและก็สแตนบาย สิบห้า เครื่องนะครับพร้อมกับกำชับการบูรณาการทำงานประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่องเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากที่สุดนั่นเองครับ